อ่าฟังฟังพี่ทวีบ้างครับพี่ทวีมองไงครับเรื่องของควันหลงหลังโหวตพรก
ก็พรกนี่คงจะออกมาเพื่ออะไรฮะ เพื่อรองรับ การเมือง อยู่แล้วนะฮะเพราะว่า
เออ
คือต้องย้อนไปเพราะ หนึ่งล้านล้านก่อนนะฮะ
ครับอืม
หนึ่งล้านล้านเนี่ยเงินส่วนใหญ่นะฮะ ใช้ไปกับการเยียวยา
อืม
เนี่ยหกสิบเปอร์เซ็นต์
ครับ เอาไปแจกอ่ะ
อ่า
เอาไปแจกครับ
คือ ครับไอ้การเยียวยาก็คือการประชานิยม
เออ
ครับ
แล้วคนในพรรคพลังประชารัฐเองเนี่ยจะพูดตลอดคือ
ครับ อืม
คนละครึ่ง
ครับ
แล้วผมเข้าใจว่าไอ้คนละครึ่งเนี่ยมันเริ่มจางไงพอหลังจากที่รัฐบาลเพลี่ยงพล้ำไอ้กรณีโควิด
อืม
ระลอกสามเนี่ยนะ
อืม ครับ
ไอ้คนละครึ่งมันเริ่มจาง
อ่าฮะ เออ
จะต้องเรียกไอ้ตรงเนี้ยกลับมา
ครับ
เรียกคะแนนตรงเนี้ยเรียกเรตติ้งตรงเนี้ยเรียกศรัทธาตรงนี้กลับมา
อืม อ่าฮะ
นะฮะคือ
เออ
เป็นการกู้เงินมาเพื่อจะมานะซื้อเสียงล่วงหน้าพูดกันง่ายๆ
<laughs> เอามาตกเขียวอ่ะ
นะฮะ มาตกเขียวก่อน
<laughs> ครับ
ทั้งที่จริงแล้วเนี่ยนะฮะ ความล้มเหลวของหนึ่งล้านล้านเนี่ยมีเยอะมากแล้วทำไมรัฐบาลเองหรือสภาเองไม่ได้มีการทบทวนเรื่องนี้ก่อนที่จะ
อืม ครับ อืม
ผลักให้ เป็นกฎหมายออกมา
ครับ
ไอ้หนึ่งล้านล้านเนี่ยถ้าเป็นใน ในมุมนักวิชาการนะ
อืม
หลายคนก็ออกมามันไม่พอห้าแสนล้านที่กู้เพิ่ม
อืม
มันต้องสองล้านล้าน
ครับ
แต่ก่อนจะถึงตรงนั้นเนี่ยถ้ามองในมุมเศรษฐศาสตร์มันอาจจะใช่ว่ากู้เงินมาแล้วก็มาจุดพลุขึ้นมาเพื่อให้เศรษฐกิจมันโตขึ้นมาแต่ถามว่าไอ้หนึ่งล้านล้านมันใช้เต็มประสิทธิภาพหรือยัง
อืม อืม ครับ อ่า ไม่เลย
อ่า
ทั้งไม่เป็นประสิทธิภาพทั้งไม่มีคุณภาพ เพราะว่าอะไรไหมเพราะอันนี้ผมตอบพี่ทวีก็คือ
ใช่ ครับ
เพราะว่าลองไปลองไปคลี่ดูดิไอ้ไอ้หนึ่งล้านล้านบาทมันก็คือสามหมวดรายจ่ายที่จะมานะครับก็คือหนึ่งหมวดสาธารณสุขนะครับหมวดฟื้นฟูเยียวยานะครับแล้วก็หมวดเอ่อเอ่อฟื้นฟูเศรษฐกิจและสังคมนะ
อ่า อ่า ครับ
ไอ้ห้าแสนล้านนี่ก็เหมือนกับว่าเอ่อก๊อปปี้เอ่อชุดความคิดของหนึ่งล้านล้านบาทมาเพียงแต่เปลี่ยนปีเปลี่ยนตัวเลขเท่านั้นเอง
ใช่
ทุกอย่างเหมือนกันหมดเลย
หนึ่งล้านล้านบาทเนี่ยเบิกจ่ายจริงแค่หกแสนล้านบาทนะ
ครับอืม
จ่ายไม่ได้อีกสี่แสนล้านบาทนะ
เออ
แล้วเงินส่วนใหญ่ของ
ครับ
หกแสนล้านบาทมาเพื่อเยียวยาอย่างนะมาเป็นการโอนให้เข้ากระเป๋าตังค์
อ่า
นะโครงการเราชนะโครงการเราไม่ทิ้งกัน
ครับ
โครงการคนละครึ่งต่างๆไอ้ส่วนที่เป็น
อืม
โครงการฟื้นฟูเศรษฐกิจเนี่ยนะประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์
ครับ
ของหนึ่งล้านล้านก็ประมาณแสน่
ใช
ล้าน แสนล้านเนี่ยนะยังมีการนะฮะสอดไส้โครงการ
ใช่ เออ
สัพเพเหระโครงการแบบไม่ หลอกๆอะนะตบตาสภาพัฒน์นะฮะอีกเยอะแยะมากนะฮะซึ่งตรงนี้ไม่ไม่
อือฮึ ครับ อืม ครับ อืม
มันไม่ได้เกิดประโยชน์ในเชิงเศรษฐกิจ
ครับ
นะฮะ
เออ ก็อย่างที่คุณสุปันตั้งข้อสงสัยไว้ไง เฮ้ย มันเกิดอะไรขึ้นบ้าง ประโยชน์โภคผลที่เกิดขึ้นจากการที่คุณละเลงไปแล้ว หนึ่งล้านล้านบาทตามพรก.เงินกู้ฉบับที่หนึ่งเนี่ย
ครับ
ก็ไม่มี
อ่า
ไม่มีคำตอบอะไรทั้งนั้นนะ
แถมโครงการเยียวยาที่เราเคยคุยกันจำได้ไหมว่า
ครับ เออ
มีทั้งไม่ตรงเป้าหมาย
ครับ
เด็กที่ได้นะคือยิ่งช่วงแรกนะเด็กที่เล่นมือถือเก่งนอนดึก
เออ
นะฮะ
<laughs> ใช่ใช่
ลูกคนมีฐานะนะเก่งนะฮะไม่ตรงเป้าหมาย
เออ เน็ตแรงเครื่อง
นะไอ้คนจน
เครื่องแรงเออ
นะ ไอ้คนจนที่ไม่มีเงินซื้อมือถือไม่ซื้อ
ครับ อืม
ไอโฟน สมาร์ทโฟนทั้งหลายเนี่ยไม่ได้
ครับเออ
นะเป้าหมายก็ไม่ใช่นะฮะ
ฮะ ใช่อืม
จนทั้งมีการออกมาตรการเสริมขึ้นมาแถมยังมีการทุจริตอีก
เออ ครับ
นะฮะทุจริตทั้งในส่วนของร้านค้าทุจริตของคน
เออ
ตูเอียกันต่างๆตั้งตัวเลขปลอมๆขึ้นมาแล้วก็แกล้งซื้อขายกัน
ครับ อืม อืม
นะฮะเพื่อจะโอนเงินเอาเงินมา
ครับ
แล้วที่หนักที่สุดเห็นไหมจำได้ไหมทุกวันนี้ยังไม่คืบหน้าเลยคือท่องเที่ยวที่โกงกัน
ใช่ ใช่ ใช่
โครงการเที่ยวคนละครึ่ง
ก็นี่ไงคนใหญ่คนโตในบ้านเมืองเนี่ย บอกว่าไม่ ไม่มีโกงไง
ครับ
ซึ่งตอแหลสิ้นดี ผมอยากจะบอกงั้น
ตัวเลขของการโกง
คือท่องเที่ยวก็โกง เออ
ตัวเลขของการโกงมันปรากฏชัดครับไม่ใช่ว่าตั้งสมมติฐานคือสำนักงานเศรษฐกิจการคลังมีการแถลงแต่ละครั้งละครั้ง
ครับ เออ
นะฮะ
อืม
เราไปค้นไฟล์เก่าๆดูนะฮะตั้งแต่ทีมช็อปใช้นะฮะ
ครับ อืม
คนละครึ่งเรื่องต่างเนี่ยสำนักงานเศรษฐกิจการคลังเคยแถลงเป็นข่าวเลย
อืม ครับ
นะว่าภาคไหน
อืม อืม
ธุรกิจอะไรนะ
ครับ
จำได้ว่าตอนนั้นมีโครงการอะไรสักอย่างที่ว่าหนักที่สุดคือสามจังหวัดชายแดนภาคใต้
อือฮึอือฮึ
อะไรเงี้ยนะฮะหรืออย่างโรงแรมก็แถวเขตทางทางทางภาคกลางลงไปอะไรเงี้ยที่โกงกันมากต่างๆ
ครับไอ้เที่ยวด้วยกันเนี่ยไอ้เที่ยวด้วยกันเนี่ย
อ่า
เออ
อันนี้เป็นตัวเลขที่ผู้ใหญ่ถ้าบอกว่าไม่ไม่มีการโกงไม่จริงเพราะว่าอันนี้เป็นตัวเลขของ
ครับ อืมของทางราชการ
สำนักงานเศรษฐกิจการคลังของทางราชการที่เขาทุกครั้งเขาจะไปประเมินผล
อือฮึ
แต่ผมเข้าใจว่ามีการแถลงข่าวกับสื่อมวลชนแต่อาจจะไม่มีการนำเสนอให้นักการเมืองเพราะคงไม่กล้า
ครับ อืม ครับ
นะเสนอไปไอ้ถูกว้ากลับมาอะไรต่าง
อือฮึ อะฮะ
อย่างนี้อย่างการจ้างงานหนึ่งล้านล้านบาทเนี่ย
เออ ครับ
ตั้งเป้าไว้สี่แสนเนี่ย
ครับ
จ้างจริงๆเนี่ยไม่ถึงหนึ่งในสามคือไม่ถึงแสนคน
เออ
แล้วก็ระยะสั้นนะฮะอย่างเช่นให้ปตท.ให้หน่วยงานนั้นหน่วยงานนี้รับไปทำงานหนึ่งปี
ครับ อืม
นะเด็กไปก็ไม่มีอะไรทำ
ครับ
อ้าวจ่ายเงินเดือนหมื่นห้าอะไรอย่างเงี้ย
อืม
นะตอนนี้จำได้ไหมฮะมีบริษัท
อือฮึ
ไอ้มีหน่วยงานของรัฐไอ้สังกัดรัฐต่างๆเนี่ยนะที่รับคนเข้าไป
อืม ครับ อา ครับ
ก็ได้ขนาดนี้นี่นายกจะเอามาใหม่แล้วบอกว่าจะให้หน่วยงานราชการรับชั่วคราวนะฮะ
อา นี่แหละ ไอ้ตรงนี้นะ ผม ผมขอขัดจังหวะพี่พี่ทวีนิดนึง
ครับ
ก็คือว่ามติครม.ที่เคาะกันออกมาให้ ให้จ้าง เอ่อ บัณฑิตจบใหม่ หนึ่งหมื่น อัตรา แล้วก็เงินเดือนเนี่ยเดือนละ หมื่นแปดพัน บาท ระยะการจ้างหนึ่งไม่เกินหนึ่งปีนะครับ แล้วก็มีการแตกว่ากระทรวงแรงงานจะมีรับพนักงานส่วนนี้กี่กี่พันกี่พัน พันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบสี่ เกษตร พันหก แล้วก็มหาดไทย พันสอง กระทรวงการคลัง พันสี่สิบห้า คน ผมผมตั้งข้อสังเกตอย่างนี้พี่ทวี อันเนี้ยถ้าผมผมเป็นเด็กอาชีวะนะ
ครับ
ผมจะม็อบนะพี่ทวี
อืม
ผมจะเคลื่อนไหวบอกว่าแล้วไปฟ้องศาลปกครองว่าเฮ้ยมติครม.เนี่ยเลือกปฏิบัตินะ คุณเลือก
ใช่
เอื้อประโยชน์เฉพาะเด็กที่จบปริญญาตรี แล้วผมอ่ะ ผมเรียนอาชีวะผมผมไม่มีสิทธิ์เหรอ
อ่า
เออ
คุณจักรใจผมไงคุณพูดจบปั๊บผมคิดต่อเลย
ครับ
งานนี้คือการเมือง
เออ ครับอ่ะแล้วการเมืองนี่ไม่เห็นหัวเด็กอาชีวะเหรอ
เพราะ ไม่ใช่การเมืองอะไรครับคนที่มาที่มาฝากคือลูกหัวคะแนน
เออ ครับ เออ ครับอ๋อ
เนี่ย งานนี้ต้องมีเด็กฝาก
ครับเออ
เพื่อโครงการอย่างนี้มีแต่เด็กฝากครับลูกจบมาหัวคะแนนลูกกำนันผู้ใหญ่บ้านลูกอบตลูกนายกอบต
เออ ครับ
จบมาอ้าวในจังหวัดนี้
เออ
ขอโควต้าหน่อยครับ หัวคะแนนลูกกี่คนกี่คน
เออแต่ต้องจบปตรีนะ
ใช่โถเด็กเดี๋ยว
แต่ต้องจบปตรีนะ
เด็กเดี๋ยวนี้นะเด็กบ้านนอกเด็กลูกของ
เฮ้ยผมไม่จบปตรีนี่ผมก็เสียสิทธิ์ผมไม่ยอมอ่ะพี่ทวี
ไม่แต่อ่าแต่ผมกำลังจะมองอีกมุมหนึ่งนะผมจะมองอีกมุมว่านี่คือเรื่องการเมืองคือหนึ่งเด็กฝากมีแน่นอน
เออ ครับ เออ ครับ
นะเพราะเพราะเป็นโครงการหนึ่งปีนี่เด็กฝากมีแน่นอนนะฮะ
เออ
อันที่สองคนจะฝากได้ก็คือนักการเมืองเหมือนกับหนึ่งตำบลหนึ่งไอ้หนึ่งอำเภอหนึ่งปริญญาสมัยก่อนเนี่ย
อืม <laughs> ครับครับ
เด็กไปก็ต้องไปฆ่าตัวตายเพราะปรับไม่ได้เพราะเป็นเด็กฝากส่วนส
อาครั่บ
วนหนึ่งเป็นเด็กฝาก
อือฮึอือฮึ
นะฮะ อันนี้ก็เด็กฝากเยอะแน่นอนนะเพราะว่า
ครับ
แล้วสสต้องวิ่งแล้วอ่า
อืม อืม
อ่าลูกหัวคะแนนทั้งหลายว่าฝากเอาฝากเทศบาลหน่อยฝากอบจหน่อย
ครับ อา
อ่าฝากอำเภอหน่อยฝากจังหวัดหน่อยนะฮะ
อืม
เสร็จแล้วที่อันตรายคือได้เด็กไม่มีคุณภาพเพราะเป็นเด็กฝาก
อืม
แต่ที่อันตรายขึ้นไปคือว่าหลังจากนี้แล้วก็คือจะฝากต่อให้เป็นข้าราชการประจำ
อ๋อครับ
เชื่อสิครับมันอาจจะไม่ได้ครบทุกคนไง
ครับ เออ
แต่คราวนี้ใครหัวคะแนนใหญ่อ่ะ
ครับ เออ
อ่ามีสิทธิ์แล้วนี่เนี่ยครับนี่คือเขาไม่โง่เขาคิดหลายชั้นแต่เผอิญเราเนี่ย
อืม <laughs> อ๋อโอเคเราโง่ <laughs> เราคิดไม่ทัน
เออไม่เราก็ไม่โง่เราตามทัน ผมเชื่อว่าผมคิดไม่ผิดนะ
<chuckles> ครับ อือฮะๆ
งานนี้ผมผมฟังปุ๊บผมคิดว่าไม่ผิดคืองานนี้เป็นการหาเสียงกับหัวคะแนน
อืม ครับอ๋อ
อ่าหัวการหาเสียงกับหัวคะแนน
ๆครับ
แล้วก็จะมีเด็กฝากกันเพียบเลยคราวนี้ นะฮะ
อืม
อ่าพอถึงเวลาปั๊บ
ครับ
คุณศักดิ์ชัยถ้าเกิดคุณอยู่ชัยนาทก็เอาลูกหลานคุณทำงานเนี่ย
เออ ครับ เออ
คุณจะไปช่วยสักสิบคะแนนเหรอ
ครับเออ
ใช่ไหม
เออ
งานนี้ของคะแนนนี่นอกจากออกพรกแจกเงินแล้วเนี่ยนะ ไอโครงการไอโครงการบัณฑิตแก้คนตกงานอย่างที่คุณศักดิ์ชัยพูดถึงมติครมเนี่ย
ครับ
ก็คือการ หาคะแนนอย่างหนึ่ง
เออ
หรือนักการเมืองอาจจะไม่ทันผมกลายเป็นชี้ช่องให้หรือเปล่าไม่รู้นะแต่ผมคิดอย่างนี้
ครับเออ อะฮะเออ
เออแต่ผมคิดอย่างนี้นะ
อือฮึเออ
เพราะประสบการณ์ผมเห็นหลายโครงการตั้งแต่ผมเป็นเด็กอ่ะครูสมัยก่อนครู
ครับ
ครูชนบทครูอะไรต่างๆมีแต่เด็กฝากนั่นแหละผู้มีอำนาจนั่นฝาก
เออ ครับ อืม
นะเพราะว่าคนชาวบ้านไม่มีสิทธิ์ได้หรอก